สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับการสรุปเนื้อเรื่องของ Homecoming นะครับ ใน part นี้นะครับจะเป็น phase ที่ 3 ของเนื้อเรื่อง Homecoming นะครับ และเป็น quest ที่ชื่อว่า The Wilkerson Reckoning Homestead นะครับ quest นี้เป็น quest เนื้อเรื่องของ Micky Wilkerson เป็น quest แรกด้วยนะ เนื้อหาจะเป็นยังไงไปรับชมได้เลยนะครับ quest นี้นะครับเริ่มต้นโดยการที่มิกกี้เนี่ยจะวิทยุมาหาเรานะครับ และบอกว่าให้ไปช่วยเขาหน่อย พอดีว่ามีธุระบางอย่างเนี่ยที่ต้องทำแต่ด้วยนิสัยของมิกกี้เนี่ยที่เขาไม่เคยเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครนะครับ เขาจะออกอาการซึนๆหน่อยแล้วบอกว่าไม่ได้ขอให้มาช่วยนะ แต่ว่าถ้ามาก็ดีอะไรประมาณนั้นนะครับ โดยมิกกี้นะครับจะนัดเจอกับเราที่โรงเลื่อยไม้ที่เมืองสเปนเซอร์มิลพอเราไปถึงเนี่ยเขาจะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากจะไปเก็บของที่บ้านของเขาหน่อย แต่ว่าสภาพบ้านของตระกูลวิลเกอร์สันเนี่ยตอนนี้มันเละไปแล้วเลยอยากจะได้คนเนี่ยมาช่วยค้นซากซะหน่อยนะ ของที่จะไปเก็บเนี่ยก็คืออุปกรณ์เครื่องมือที่จะเอาไปให้กับฮอปแมนแล้วก็อิกบี้เนี่ยทำงานกันต่อได้นั่นเองนะครับ พอรับ quest เสร็จเนี่ยก็พามิกกี้ขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไป โดยเขาจะแนะนำเรานะครับว่าจะใช้เส้นทางลัดที่ตัดผ่านช่องเขาตรงนี้เนี่ยก็ได้เร็วเหมือนกัน หรือว่าจะไปทางอื่นก็แล้วแต่นะครับ ในระหว่างที่เราขับรถไปเนี่ยมิกกี้จะเล่าเรื่องราวของครอบครัวเขาให้ฟังนะครับ โดยเขาบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยครอบครัวเขามีอิทธิพลเยอะมาก แทบจะคุมเมืองทรัมบูได้เลย น้องชายเขาที่ชื่อว่าจ็อบวิลเกอร์สันเนี่ยมักจะเป็นหัวหอก run วงการธุรกิจสีเทาของพวกเขา และชอบที่จะให้มีคนเนี่ยกล่าวถึงพวกเขาในทางที่ไม่ดีเท่าไหร่ ขับไปได้สักนิดนึงนะครับมิกกี้เนี่ยจะบอกให้เราหยุดแป๊บนึงเพราะเขานึกขึ้นมาได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยเอาของมาซ่อนไว้แถวนี้ แวะไปดูก่อนก็ดีเผื่อจะมีของใช้การได้นะครับพอเราไปถึงเนี่ยจะเจอกับที่เก็บของลับของพวกเขา และในนั้นเนี่ยจะมีอาวุธ signature จากตัวละครภาคแรกนะครับที่ชื่อว่าอีไลวิลเกอร์สันนะครับน้องชายคนเล็กของตระกูลนี้นั่นเอง พอเก็บเสร็จนะครับมิกกี้จะบอกว่าเสียเวลาพอสมควรนะเนี่ยแทบไม่มีของใช้การได้เลย เอาเถอะกลับไปที่บ้านดีกว่า แล้วเราก็วนรถมุ่งสู่บ้านวิลเกอร์สันนะครับ แต่ในระหว่างทางนะครับ ตัวเราเนี่ยจะถามว่ามิกกี้ถ้านายเคยอยู่ที่บ้านนั้นน่ะทำไมถึงออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้ เขาก็จะเล่านะครับว่ามันเคยมีทหารมาหาที่บ้าน แล้วก็ระเบิดบ้านทิ้งซะงั้น คนของตระกูลเขาเนี่ยเติบโตผ่านมาหลายชั่วอายุคนมานานแล้วจากบ้านนั้น แต่ตอนนี้เนี่ยคงไม่มีแล้วแหละ ตัวเราก็ถามนะครับว่าไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่าทำไมพวกทหารเนี่ยถึงต้องมาถล่มบ้านพวกเขา มิกกี้ก็บอกนะครับว่าครอบครัวเขาเนี่ยคุมแทรมบูทั้งหมด สงสัยพวกทหารจะไม่ชอบสักเท่าไหร่ และป้าของเขาเนี่ยไม่ยอมแน่ๆ ถ้าจะมาคว่ำพวกเขาเนี่ยต้องข้ามศพไปซะก่อน พอมาถึงบ้านวิลเกอร์สันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ มีแค่รถทหารเนี่ยจอดกันเต็มไปหมดเลย แต่ก่อนจะทำอะไรนะครับมิกกี้เนี่ยก็ชิงพูดก่อนนะว่ารถพวกนี้เนี่ยมันมีไว้สำหรับขนส่งลำเลียงพลนี่หว่า มันไม่ใช่มาโจมตีนะ ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่เคยสังเกตมาก่อนนะครับ ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยตัวเขาเองไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วย และถ้าเขาอยู่เนี่ยบางทีครอบครัวเขาอาจจะไม่ตายก็ได้ หรือไม่ก็ตายไปพร้อมกันเลย เสร็จจากตรงนี้นะครับ เราจะต้องสำรวจรถทหารนะ และจะเห็นว่ารถพวกนี้เนี่ยมันมีรอยกระสุนยิงใส่ด้วยนะครับ แต่มิกกี้ก็สังเกตอะไรแปลกๆได้ว่ามีรอยกระสุนที่รถก็จริง แต่ไม่มีปลอกกระสุนตกอยู่รอบๆเลยนะ หมายความว่าทหารพวกนี้เนี่ยไม่ได้ยิงสู้กลับไปเลยนะเนี่ย ไม่ make sense เอาซะเลย ณ ตอนนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยเริ่มไม่ค่อยเข้าท่าสักเท่าไหร่ แต่มิกกี้เนี่ยก็ยังคงเชื่อว่าพวกทหารเนี่ยเป็นคนระเบิดบ้านนะครับ และป้าของเขาเนี่ยน่าจะไปยั่วโมโหพวกมัน มันเลยกลายเป็นแบบนี้นั่นเองอ่ะก็ว่ากันไปนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาค้นศพทหารดูนะครับ แล้วก็พบกับโน้ต1ชิ้น ในโน้ตเนี่ยระบุไว้ว่า เป็นคำสั่งที่บอกให้เหล่าเจ้าหน้าที่พวกนี้เนี่ยมาควบคุมตัวแนทวิลเกอร์สันนะครับ และกำชับไว้ว่าหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบเท่าที่จะทำได้ นั่นก็หมายความว่าพวกเขาเนี่ยมาแค่ควบคุมตัวจริงๆ ไม่มีการยิงจากฝ่ายทหารแน่นอนนะครับ พอเก็บเสร็จนะครับ ตัวเราเนี่ยจะหันไปบอกมิกกี้ว่าทหารพวกนี้เนี่ยมาเพื่อควบคุมตัวไม่ได้มาสู้ มิกกี้ก็จะบอกว่าโอเค ถ้างั้นเรื่องที่ไม่มีปลอกกระสุนตกอยู่เนี่ยก็เคลียร์ไป แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมต้องระเบิดบ้านด้วย เสร็จจากตรงนี้นะครับ เราจะเข้าไปค้นของในบ้าน และจะเจอกับโน้ตอีกหนึ่งแผ่นนะครับ ในนี้ระบุไว้ว่าเป็นกระดาษจากบันทึกส่วนตัวของแนทวิลเกอร์สันนะครับ เขียนไว้ว่ามีกับดักระเบิดจำนวนมากติดตั้งไว้อยู่ที่บ้าน เพื่อป้องกันคนบุกรุก และตรงขอบกระดาษนะครับ มีเขียนไว้ว่าฉันจะระเบิดที่นี่ให้แหลกซะ ยังดีกว่าปล่อยให้ไอ้พวกทรยศพวกนั้นน่ะเข้ามาในบ้าน นั่นแหละครับ สาเหตุของบ้านระเบิดนะฮะ ไม่ได้มาจากใครอื่นไกลเลยนะครับ มาจากป้าแนทวิลเกอร์สันนั่นเอง ถ้าทุกคนยังจำได้เนี่ย ตอนที่เราเล่น Heartland นะครับ ในเนื้อเรื่องของลาลิสวิลเกอร์สันเนี่ย ป้าแนทจะขอให้เราไปเก็บตัวจุดชนวนระเบิดจากฐานทัพมาใช่ไหมไอตัวจุดชนวนเนี่ย ตอนนั้นน่ะเรายังไม่รู้นะครับว่าป้าเอามาทำอะไร แต่ตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าป้าแนทเนี่ยเอามาทำระเบิดป้องกันบ้านนั่นเองนะฮะ พอได้กระดาษมานะครับ ก็เอาไปให้มิกกี้ดูแล้วบอกว่าป้าของเขาเนี่ยเป็นคนระเบิดบ้าน มิกกี้จะตกใจอย่างมากนะครับ และคาดไม่ถึงว่าป้าเนี่ยจะทำแบบนี้ ตัวเขาเองเนี่ยก็รู้ดีนะครับว่าป้าเป็นคนไม่ยอมใครและเถื่อนพอสมควร แต่ไม่คิดว่าจะทำถึงขนาดนี้นะครับ อีกอย่างเนี่ยคือเขาก็ไม่เข้าใจด้วยว่า ถ้าทหารเนี่ยแค่มาจับตัวทำไมถึงต้องยอมระเบิดบ้านของเราทำไปเพื่ออะไร ศักดิ์ศรีของตระกูลหรือไงเนี่ย หรือแค่แค้นพวกทหารนะครับที่มาทำแบบนี้ ตัวเราเนี่ยก็จะพยายามให้ใจเย็นนะครับ แต่มิกกี้ก็บอกว่ากูไม่ใจเย็นเลยทั้งนั้นแหละ ตัวเขาเนี่ยภูมิใจมากนะครับกับชื่อเสียงของตระกูล และไม่เคยเสียใจเลยที่ใช้นามสกุลนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเข้าใจแล้วนะครับว่าตระกูลนี้เนี่ยมันไม่มีดีอะไรเลยทำให้เขาต้องเสียน้องชายไป2คน ไหนจะลูกสาวอีก และยังมาตอนนี้คือหมดบ้านอีก ตัวเขาเนี่ยไม่อยากกลับมาที่นี่แล้วนะครับ และจะบอกให้เราเนี่ยเก็บอะไรก็เอาไปซะ เขาจะไปหาของที่อื่นแทนนะครับ เสร็จจากตรงนี้ก็คือสิ้นสุด quest แล้วนั่นเองนะ โอเคครับ จาก quest นี้เนี่ยเราก็จะทราบเลยแล้วนะครับว่าตระกูลวิลเกอร์สันเนี่ยเหลือแค่มิกกี้แล้วจริงๆนะครับ น้องชาย2คนอย่างจ็อบแล้วก็อีไลเนี่ยก็ไม่อยู่แล้ว ลูกสาวเขาลาลิสนะครับจากฮาร์ตแลนด์เนี่ยก็ตายอีก ไหนจะบ้านเละและป้าแนทที่น่าจะตายไปแล้วด้วยเนี่ยทำให้มิกกี้เคว้งมากๆนะครับตอนที่ผมเล่น quest นี้เนี่ยก็เข้าใจมิกกี้เลยนะคือแบบผู้ชายคนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับคือตัวคนเดียวแล้วแหละเอาละโอเคครับจบกันไปนะครับสำหรับ part นี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มารับชมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ